สบายดี สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับมินตาสาวลาวรักต่างวัย ทางหลังก็คืออีแม่เนาะ เฮามาสวนสาธารณะประตูเมืองลาวญี่ปุ่นเนาะ ลาวญี่ปุ่นคืออยู่ทางหลัง ทางเขาทางพู้น ทางหลังเนาะ ทางหน้า บ่แม่นทางหลัง เว้าผิด อันนี้เฮาย่างมาทางพี้ มันคือทางหลัง เดี๋ยวมินตาจะพาเบิ่งรอบๆ เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งเด้อ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันมีคนหลายเทื่อเนาะ คนมาหน่อยๆ เดี๋ยวสิกลับกล้องสู่พี่น้องเบิ่ง แต่ละมุม แต่ละมุมเนาะ อันนี้ก็คือรอบทางหลังเนาะ รอบทางหลัง นี่ อันนี้เป็นครอบครัว ก็คืออยู่เมืองไทยที่หนองประจักษ์นั่นล่ะเนาะพี่น้อง มันมีเป็นแบบคือรถแล่น แล้วก็คนแล่น คือจั่งซี้ละนี่ ประมาณนี้เนาะ อันนั้นพู้น น้องเมยกับแตงโมกับน้องยิ้มเนาะ ขี่รถถีบไฟฟ้า รถของเฮาก็จอดอยู่ทางลุ่ม อันนี้คือทางหลังเด้อพี่น้อง มีบ่อนเล่น บ่อนเล่นของเด็กน้อยคือกัน แต่บ่มีหลาย บ่คือหนองประจักษ์ที่อันอยู่อุดรเนาะ สบายดี สบายดี เออ สบายดีงามๆ
สบายดี
บอกเพิ่นแด่
สบายดี
อันนี้ เอ้า อันนี้น้องยิ้มเด้อ เออ
เออ ไปไป
น้องบ่มีพ่อเด้อ สบายดีก่อน สบายดีก่อน เออ สบายดีงามๆ ทูๆ งามๆ งามๆ เออ เออ เป็นตาฮัก เป็นตาซังเนาะ อีหล่าน้อย
ไป
อันนี้บ่มีพ่อเด้อพี่น้อง พ่อเสียแล้ว แม่เพิ่นบ่มา ที่เป็นคลิปคือมื้อเช้าหั่นแหละ แม่ของเพิ่นน่ะ แม่ม่ายลูกหนึ่งเนาะพี่น้อง บอกเพิ่นกราบงามๆ กราบงามๆ เป็นตาซังเว้ย <laughs> นะ เป็นตาซัง อันนี้ก็คืออยู่อันบ่อนนี่ก็มีน้ำตกเนาะพี่น้อง เป็นน้ำตก โอ้ มีปลาพร้อม โอ้ นี่เขาเจ้าเอาปลามาปล่อยพร้อมดิ ปลาตัวงามงามเนาะ เป็นน้ำตกเขาเจ้าเฮ็ดเอาเนาะ นี่แม่ก็เฮ็ดเอา ลำ ก่อนลำ สบายดี
สบายดี
น้องชื่อ
น้องเหมยเด้อ
น้องเหมยเด้อ กัวน้อง สวัสดีค่ะ น้องยิ้ม เอ้ย เบิ่งກ້ອງแด่ เฮ้ย เดี๋ยวตกนะพี่ เดี๋ยวตก กราบงามๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ເປັນຕາຊັງມັນ. <laughs> นี่ อันนี้มันมีสระน้ำพร้อม เป็นปล่อยปลาเนาะ ประมาณนี้แหละเนาะทุกคน รอบๆ ไป เดี๋ยวตก เดี๋ยวหัวสัก ไปย่าง ย่างไป เป็นไกด์นำเที่ยวปะเนี่ย ไกด์นำเที่ยวเด้อ เป็นพ่อตายช่วงอันเดือนหยัง เดือนหยังบุ ประมาณได้ 3-4 เดือนบ่ฮึ ลืมแล้ว มินตาก็จำบ่ได้เนาะ มันเป็นศาลา ศาลาเฮาขึ้นไปทางเทิงก็ได้เด้อพี่น้อง นี่ทางพุ้น เป็นศาลา อันนี้เป็นคือจุดใจกลางของเมืองแขวงไชยบุรี เป็นตัวเมืองเลยเด้อพี่น้อง แขวงไชยบุรี เมืองไชยบุรี อันนี้ นี่บ่อนที่เฮาขี่รถ แล้วก็บ่อนที่เฮาวิ่ง อันนี้ก็คือมีบันไดขึ้นเนาะพี่น้อง มีบันไดขึ้นอีก อ่านเอาเด้อพี่น้อง มินตาอ่านบ่ได้ <laughs> นี่กำลังพากันเซลฟี่ เซลฟี่ ลูกชายบ่ได้มา ลูกชายอยู่เฮือนนี่ เป็นภาษาอังกฤษประมาณนี้แหละ มีตัวหนึ่งเหี่ยแล้ว <laughs> มีตัวหนึ่งเหี่ยแล้ว บ่ฮู้ว่าโตหยังเนาะ ตัวหนึ่งเหี่ยแล้ว ประมาณนี้ โอ้ บรรยากาศงาม งามโพด โคตรงามเลยเนาะ อาจจะได้ยินเสียงฝนเนาะ นี่อันนั้นก็เป็น คือทางที่เฮาไปอัน ทางคือทางนี้เนาะ เฮาไปอันวงเวียนตัวนี้ เฮาไปหลวงพระบาง ไปทางซื่อไปทางพู้น ก็คือหลวงพระบางเนาะ ประมาณนี้แหละ ก็มีคนมาอยู่ แต่คนบ่มาหลายเทื่อเนาะ เขาเจ้ายังบ่ทันมาหลายเทื่อ มีคนเล่นอยู่อันบ่อนอันมุมที่อันคืออันเขาโตนจองนะ <laughs> เขาโตนจอง อยู่ทางลุ่มเขาเจ้าขายเครื่องเนาะ ขายแนวอยู่แนวกินเนาะ แต่ว่าอันศาลาโตนั้นเฮาบ่ได้ไปเบิ่ง มันอยู่ฟากทางฝั่งนั้นเนาะ ประมาณนี้แหละนี่ จั่งซี้แหละ บ้านเมืองแขวงไชยบุรี เมืองไชยบุรีนะคะ เนาะ มีแต่แค่นี้แหละพี่น้อง บ่ได้กว้างปานใดเด้อ มีส่ำนี้ บ่ได้กว้างปานใดเด้อ มีส่ำนี้เนาะ โอ้ย อีหล่าน้อยไปเปิดน้ำก๊อกเพิ่นแล้วบัดเนี่ย <laughs> ไปล้างมือล้างตีน เดี๋ยวเสื้อเปียกหมดแล้ว เสื้อส้งเปียกหมดเด้อ อีหล่าน้อยเอ้ย ปิด ปิด ปิดก๊อก ปิด ปิดก๊อก <laughs> สบายดีตลอดเนาะ <laughs> ເປັນຕາຊັງມັນເດ້. ປິດก๊อกแด่ ปิดหัวก๊อกแด่ ເອີ ປິດຫົວก๊อกຈັ່ງຊັ້ນລະ. ອີແມ່ເດ້ ແມ່ຢູ່ໃສ? ຮະ? ລ້າງມືວ່າຊັ້ນບໍ? ຂີ້ດື້ ຂີ້ດື້ເນາະ. ຕອນມີຊ່ວງໜຶ່ງ ອັນແຕງໂມຖາມອີຫຼ້ານ້ອຍນີ້ແຫຼະ ອີຫຼ້ານ້ອງຍິ້ມນີ້ແຫຼະ ຖາມວ່າພໍ່ໄປໃສ? ພໍ່ຕາຍແລ້ວວ່າຊັ້ນ ພໍ່ຕາຍແລ້ວວ່າຊັ້ນເດ. <laughs> ເພິ່ນກໍຮູ້ຢູ່ເດ້. ໄປ ພໍ່ຕາຍແລ້ວ ບໍ່ມີພໍ່ແລ້ວ ມີແຕ່ແມ່ເນາະ. ตอนนี้เป็นชีวิตแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ຕອນເຊົ້າຖ່າຍກັບແມ່ ຕອນນີ້ມາຖ່າຍກັບນ້ອງຍິ້ມ. ບໍ່ຕ້ອງເປີດ ບໍ່ຕ້ອງເປີດ ດຽວເພິ່ນບິດຫູ. ນ້ອງເມຍກຳລັງເຊລຟີຢູ່ ເຊລຟີ ນັ້ນກໍເຊລຟີ ถ่ายรูปนะคะ ຕອນນີ້ບັນຍາກາດກຳລັງງາມງາມ. ຮະ? ລ້າງມືບໍ່? ໃສສະອາດບໍ່? ຂາວແລ້ວບໍ່? ບ່ອນນີ້ກໍຄືສວນສາທາລະນະມິດຕະພາບລາວຍີ່ປຸ່ນເນາະ. ຕອນນີ້ຄົນກຳລັງມາຫຼາຍເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍມີຮ້ານຄ້າ ເປັນຮ້ານຄ້າ ຮ້ານຂາຍເຄື່ອງ ຂາຍຂອງກິນຢູ່ທາງນອກເນາະ. ອັນນັ້ນຫໍຫຼັກເມືອງ ຕົວນັ້ນນະເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືທາງນີ້ວົງວຽນ ວົງວຽນອ້ອມໄປຫຼວງພະບາງ ຫຼວງພະບາງ ບໍລິຄຳໄຊ ຜົ້ງສາລີ ເມືອງຫົງສາ ໄປອັນນ່ານກໍໄດ້ເນາະ ທາງນີ້ເນາະ ເພາະວ່າໄປຮອດພຸ້ນ ແລ້ວກໍມັນມີທາງແຍກໄປອັນຂ້າງຊ້າຍມືເນາະ. ດຽວມິນຕາຈະເຂົ້າໄປເບິ່ງທາງໃນອີກເນາະ. ທາງໃນກໍມີນ້ຳພຸ ມີນ້ຳພຸ ກຳລັງມີຄົນຫຼາຍ. ນ້ຳພຸຕອນນີ້ເຂົາເຈົ້າຍັງບໍ່ທັນເປີດເທື່ອ. ມີນ້ຳພຸ ນ້ຳພຸຄືອັນຢູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ເຂົາເຈົ້າຍັງບໍ່ທັນເປີດນ້ຳພຸ. ນີ້ ນ້ຳພຸ.
ประมาณนี้ละ มีน้ำพุ เดี๋ยวแลงๆ ค่ำๆ เขาเจ้าจั่งเปิดเนาะ ตอนนี้เขาเจ้าบ่ทันเปิด หรือว่าเขาบ่เปิดก็บ่รู้เนาะพี่น้อง นี่ ที่เป็นวงกลมคือจั่งซี้เนาะ บายบาย บายบายลูกชิ้น
บายลูกชิ้นนี่แหละ
นี่เป็นจั่งซี้ ไป เฮาจะพาอันน้องยิ้ม เฮาพาน้องยิ้มไปซื้อลูกชิ้น ไปลูกชิ้น ไปซื้อลูกชิ้น ใส่เงินเด้ เงินเด้อยู่ไส มีเงินบ่ บ่เด้ เฮาจะพาหลานน้อยไปซื้อลูกชิ้น ไป เอิ้นไปซื้อลูกชิ้นแล้ว ไป ไปย่างไปไวเด้ ย่างไปแม่ ไป ไป ย่างช้าแท้ ไป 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 ไปซื้อลูกชิ้น ซื้อลูกชิ้นให้หลานหน่อย เอานะ เอาอันนี้บ่ เอาอันนี้บ่ อันนี้บ่ เอาอันนี้บ่ ไม้เท่าใดก่อนเอ่ย อันนี้ 3,000 เอา อยากกินลูกชิ้นบ่เด้ ไปซื้อลูกชิ้นมานั่งกินว่าซั่น <laughs> ฮะ กินมึงดู มาเด้อ มาซื้อลูกชิ้นกินเด้อ อันเดียวปะ มีไข่ลูกพร้อม ไป ไปเมือ เอา สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ พ้อกันคลิปหน้า เจอกันคลิปใหม่ หลานน้อย หลานน้อยบอกว่าอันซื้อแล้วไปนั่งอยู่พู้นกินว่าซั่นเด้ บ่ทันฮอดไสกินเบิดแล้ว
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ งามๆ บ๊ายบาย